สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Chonoknon มุ่งโอชา เอกภาษาไทย ขณะนี้กำลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญค่ะ สื่อการสอนไพ่ปริศนาภาษาไทย แนวคิดสื่อ สื่อการสอนไพ่ปริศนาภาษาไทย จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์วรรณคดี และตัวละครในวรรณคดีของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการใช้สื่อ สื่อการสอนไพ่ปริศนาภาษาไทย สามารถใช้ได้ในขั้นนำเข้าสู่บทเรียน หรือขั้นสรุปบทเรียนค่ะ โดยครูจะนำสื่อมาให้นักเรียนดูทีละ1ชุด เริ่มจากสื่อชุดที่1 ให้นักเรียนเลือกระหว่างไพ่หมายเลข1และ2 สมมุตินะคะ นักเรียนเลือกไพ่หมายเลข2 ให้ครูคลิกและอ่านบทประพันธ์ให้นักเรียนฟังค่ะ เป็นเรื่องรักสามเศร้าของชาวบ้าน เป็นนิทานพื้นเมืองไทยสมัยก่อน สมัยที่อยุธยาเป็นพระนคร เป็นยอดกลอนเสภาน่าสนใจ รัชกาลที่2-3และครูแจ้ง สุนทรภู่ช่วยแต่งเรียบเรียงไว้ เป็นวรรณคดีมรดกของชาวไทย ช่วยตอบหน่อยได้ไหมเรื่องใดเอ่ย นักเรียนตอบคำถาม ครูเฉลยคำตอบและให้คะแนนค่ะ สื่อชุดที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนมีทักษะในการวิเคราะห์วรรณคดี และตัวละครในวรรณคดี 2. นักเรียนสามารถจินตนาการวรรณคดีและตัวละครจากบทประพันธ์ได้ 3. นักเรียนมีความสนุกสนานในการสะสมคะแนนค่ะ